ก็ได้เสนอไปแล้วว่าแบบ ไนท์มันแบบไม่เคยแบบมีแบบเรียกว่าไงอะประวัติแบบว่าแบบเสียเสียหายหายอะไรเงี้ย
เขาให้นายไปหน้าทีซีแล้วว่ามึงไปดูดิ
ใช่เหรอพี่
เออไปเอาไปเอาเงินก่อนไหม เอา อ๋อ
เป็นไงบ้างไนท์
ไม่รู้เหมือนกันครับเดี๋ยวรอในรอฟังพร้อมแบบพวกพี่เลย
อะไรอ่ะ
เออแอดมินได้ลอง หาหลักฐานเพิ่มเติม ที่จะมาชี้แจงของเราเนาะก็ โทษก็น่าจะเหมือนเดิมใบแดงช่วยเต็มที่แล้ว ในส่วนของแอดมิน ถามว่าทำไมถึงโดนแดงก็ตามที่แจ้งไปเลยว่ามันสายตาแอดมิน ทุกอย่างมันเป็นที่สิ้นสุดอันนี้เข้าใจเนาะ สายตาแอดมินดูตลอดตั้งแต่วันที่เขาแจ้งเข้ามาว่า
โอ้โห
ของนายเนี่ยได้มี ความผิดปกติเรื่องของแบบการขับรถอยู่ดีก็ไปเจอนู่นนี่นั่นแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือฝั่งไลเกอร์เนี่ย คนที่เป็นสตรีมเมอร์จะโดนไนท์เจอซะส่วนใหญ่ ไนท์จะไม่เจอคนอื่นเลยที่ไม่ใช่สตรีมเมอร์
แล้วพี่รู้ได้ไงครับว่าไนท์ไม่ได้เจอคนคนอื่นครับ พี่ นายกรู้ได้ไงครับว่า
อันนี้อันนี้ฝั่งไลเกอร์เขาแจ้งมาเลยครับ
แม่อันอันอันนี้ผมฮะ
ใช่
แบบไม่เจอคนอื่นเลยเหรอครับ แบบไม่เจอคนอื่นที่แบบ
ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ที่เจอจะเป็นสตรีมเมอร์
สองเคสเองนะครับพี่นี่ส่วนใหญ่เหรอ
เพราะฝั่งไลเกอร์เขาแจ้งมาเลยว่าคนที่ไม่ได้ stream อ่ะไม่ได้โดนไนท์เจอเลย จะเจอเป็นจากคนอื่นมากกว่า
ในอุโมงค์ตอนนั้นนายก็ไปเจอนะครับพี่
ไม่อันนี้หมายหมายถึงของฝั่งไลเกอร์ที่เขาแจ้งเข้ามาไง
อ่า
อ่าแต่ใดๆแล้วอ่ะสายตาแอดมินเขาบินดูเราอยู่ตลอดอะไรเงี้ย มันเข้าข่าย stream snipe อย่างชัดเจน
เออถ้าบินอยู่พี่ก็เห็นสิครับว่านายไม่ได้ไปหาจุดนั้นจุดเดียวนายหาหลายจุดเลยนะก่อนที่จะไปจุดนั้นน่ะ ถูกไหมครับ
ใครเป็นคนบินดูครับ
ผม
อ่ะแล้วพี่บินดูคือ พี่เอางี้ดีกว่ามุมมองพี่เห็นเป็นยังไงบ้างดีกว่า
อ่ะมันจะมี
เอาเอาแบบเอาแบบไม่เจาะจงแบบเฉพาะแบบ
หตุการณ์ อ่า
ระหว่างสตรีมเมอร์กับไนท์นะ
อ่ะก็คือ ตอนแรกอ่ะมันจะมีอ่ะอันนี้ไม่ใช่เคสของรีวิวนะอันนี้เล่าก่อนว่ามีเคสอื่นด้วย อ่ามันจะมีหนึ่งคนอ่ะของไลเกอร์อะไป แอบอยู่เพื่อที่จะรอออกนู่นนี่นั่น อ่ะเขาก็ไป อยู่อ่ะรอออกเพราะว่าตอนนั้นคือมีการแจ้งมาแล้วว่าให้ฝากฝากดูหน่อย อ่ะก็คือไปดู แล้ว ก็เหมือนกับว่าไม่รู้ว่ามันบังเอิญหรือยังไงแต่ว่านายก็ไปขับวนอยู่แถวนั้น
ตรงไหนเหรอครับ
จุดอะจำไม่ได้ครับแต่ว่าเหตุการณ์มันคือประมาณนี้ครับ อันนี้คือเหตุการณ์ที่แอดมินไปเจอณตอนแรกนะ
อันนี้ขอขอขอถามได้ไหมครับพี่ ถ้าพี่เจอเคสกรณีแบบนี้อีกอะอย่างเช่นแก๊งอื่นอย่างเงี้ยกรณีเดียวกับไหนพี่แก้ไขแก้ไขไงครับหรือว่าจะโดนแบนอย่างงี้เหมือนเดิมเลยตามภาพเลย เหรอพี่ใช่ไหม
ขึ้นขึ้นอยู่กับหลักฐานแล้วก็ขึ้นอยู่กับว่าอ่าเหตุการณ์ครับเหตุการณ์ต่างๆที่เจอครับ ถูกไหมเพราะว่ามันก็ ฟันธงไม่ได้หรอกว่าแบบนี้มันคือชัดหรือเปล่าแต่ว่า เท่าที่เท่าที่เห็นนะคือมันไม่ใช่แค่มันไม่ใช่แค่ครั้งนั้นครั้งเดียวหรือว่า
แล้วคนที่พี่บอกออกตู้นั้นเขาได้ stream ไหมอ่ะ
ครั้งที่สองครั้งเดียวอะไรเงี้ย อันนั้นไม่ทราบครับ เพราะว่าของเคสเรเบลผมก็ไม่รู้เหมือนกันตอนแรกว่าเรเบล stream หรือเปล่า ผมก็ไปดูอ่ะ ว่าไอ้เรเบลอยู่ตรงนี้อ่ะ เขาเขาจะเจอไหมเขาจะมาไหมอ่ะรอบแรกอาจจะไม่เจอมาอยู่บริเวณนั้นแต่ว่าไม่ได้เข้าตรงนั้น อ่ะแล้วก็สักพักผมก็ไป เพราะว่ามันมี มันมีหลายคนอ่ะที่ต้องดูไม่ใช่แค่ไหนคนเดียว อ่าแล้วก็ พอ พอตอนนั้นก็ไม่ได้มีอะไรแล้วก็นึกว่าแบบมันจะ มันจะผ่านไปแล้วอ่ะเออก็คือ ตอนหลังมาก็เลย ไปดูอีกรอบหนึ่ง แล้วมันก็จะเป็นภาพเหตุการณ์ตรงที่ว่า อ่า ในอยู่ประมาณแบบ เลยโรงพยาบาลมาหน่อยนึงอ่ะไม่ใช่โรงพยาบาลอ่ะประมาณสี่แยก แถวๆโรงพยาบาลอ่ะแล้วก็ ตรงขึ้นไปอ่ะตอนแรกอ่ะเข้าใจว่า ในในมุมมองผมอะผมเข้าใจว่านึกว่าจะไปจุดหนึ่งเพื่อที่จะไปเช็ค
เดี๋ยวมาไหมครับ ปวดหัวเลย
เพราะว่าไลเกอร์ก็อยู่แถวนั้นครับถ้าถ้ากลุ่มใหญ่นะถ้าในมุมมองของแอดมินนะ ก็คือไม่ได้มีแค่ตรงนั้นคนเดียว อ่าเสร็จปุ๊บ ผมก็เลยคิดว่าอาจจะเจอนะอันนี้ผมก็เลย report ไปที่พีเลยนะตอนนั้นที่ที่นายยังไม่เจอด้วยซ้ำ ว่า พี่เขาอาจจะเจอนะอันนี้ ก็คือ report ไปที่พีเลยว่าเขาอาจจะเจอนะแล้วก็ สักพักนายก็ตรงขึ้นไปแล้วก็ไปไอ้ที่มันจะเป็นบันไดสูงๆอ่ะก็ขึ้นขึ้นไปตรงนั้นเสร็จปุ๊บก็เหมือนกับ อ่ามันก็จะขึ้นไปตรงเขาเรียกว่าอะไรอะลานใหญ่ๆที่เป็นสำนักงานอ่ะ
ใช่ครับใช่ใช่
เสร็จแล้วก็เหมือนเขาก็วนรถลงกลับไป อ่าแล้วผมก็กดอัดตอนนั้นแหละ ผมก็กดอัดวิดีโอตรงนั้น
แล้วก็ไปดูที่ตึกต่อ
อ่าเสร็จปุ๊บผมก็ไม่ได้ดูว่าผมอัดตั้งแต่ตอนไหนเพราะว่า ตอนตอนที่กดอัดไปอะจอมันก็จะ เหมือนกับพอจอไป มันก็จะเป็นภาพเหตุการณ์ที่ที่หลายๆคนเห็นกัน ว่าอ่าเห็น รถเข้าไปในซอกอ่ะอันนั้นนะก็คือเริ่มเหตุการณ์ที่อัด
แต่แบบถ้านายสไนด์จริงๆนายจะจะทำแบบอย่างนั้นเพื่อเสียเวลาทำไมอ่ะพี่เอกพี่เอกได้เก็ตใช่ไหม
ไม่อันนี้อันนี้พี่ในในมุมพี่อ่ะพี่ก็ไม่รู้หรอกว่า snipe หรือไม่ snipe แต่ว่าพี่แค่มองมองว่ามันแปลกเฉย
แล้วอย่างโรงพยาบาลถ้าโรงพยาบาลอันเนี้ยนะว่าในไปแบบไปไปหลายรอบมากนะเจ็ดแปดรอบเลยนะพี่ห้าหกรอบอ่ะพี่ถามหมอได้ได้นะว่าเวลาถ้าพี่หมอจะเป็นขับแบบเบนซ์ขาวจะแบบชน พวกแบบตามทุ่งหญ้าหมดเลยนะพี่แบบเช็คหมดเลย แล้วไปแบบไม่ใช่ไปแค่ครั้งสองครั้งครั้งอะพี่แบบไปตลอดเลย เพราะรถในทุกทุกคันจะแบบไม่ปล่อยน้ำมันให้แบบหมดเลยพี่ get ใช่ไหม พี่สามารถแบบให้นายเบิกได้ได้เลยนะว่าน้ำมันเต็มแค่ไหนแบบทุกคันเลย
ๆอันนั้นอันส่วนนั้นนะเข้าใจอยู่ เพราะว่าอย่าง อย่างถ้าสมมุติว่าปกติสั่งเช็คเช็คละเอียดก็คือต้อง เช็คทุกซอกอยู่แล้วแหละแต่ มันก็มีบางอย่างที่ทำให้แอดมินหลายๆคนเขาแบบสงสัยไง
อืม คืออันนี้ไม่ว่าอะไรนะแต่หมายถึงว่าณตอนนี้มึงลงโทษมันไปเนี่ยโอเค คือ ลงโทษไปได้แต่แต่ถ้ามันรู้ที่หลังว่าถ้าลงโทษผิดเนี่ยนะ บอกเลยนะหนักนะบอกให้นะแอดมินอะ ถ้ามันมีอะไรมาตรวจสอบชี้หลักฐานชี้ได้ว่าจริงๆว่ามันไม่ได้ทำเนี่ย ผมบอกเลยหนักนะ แต่ต้องรับผิดชอบด้วยนะอันนี้บอกก่อนนะ เพราะว่าโดนโดนใบแดงเลยนะ แล้วแล้วโดนรีตัวไหมถามหน่อยถ้ากลับมาได้อะมันยังได้กลับมาอยู่ไหมเนี่ยหรือว่ามันแดงถาวรแล้วไม่ได้กลับมาอีกแล้ว ก็ตอบดิ
กลับค่ะกลับกลับกลับ ได้กลับมาอยู่แล้ว
แล้วกลับมาโดนรีตัวไหม
โดนค่ะ
อู้
อ้าว แล้วบอกไม่มีแล้วไงรีรีตัวมีเพราะซื้อขายโอซีนี่
What the fuck
เรายังไม่ได้ประกาศอย่างเป็นทางการแค่รู้สึกว่าอยากจะเอาแค่ เอ่อเคสเล็กๆน้อยๆเช่นบัฟหลุดเนี้ยโดนใบเหลืองสามใบแล้วจนแดงเนี่ยกลับมาไวแต่อาจจะไม่อยากมีการรีตัวเพราะว่ามันไม่ได้เกิดเหตุการณ์ที่ทำให้เกิดมีของมากขึ้นหรือจะต้องมาเหตุการณ์รีตัวแต่เรายังยังไม่ได้ประกาศอย่างเป็นทางการนะคะพี่ตีคือตอนนี้มันยังเป็นกฎเดิมอยู่ก็คือแค่เปลี่ยนจากแท็กซี่มาเป็นหมอนะตอนนี้ก็คือคนที่โดนใบแดงหรืออภัยโทษแค่ไปทำได้
พี่เรียกเขามานี่หน่อย
จะไม่มีมาขับแท็กซี่แล้วก็จะมีจะไปเป็นหมอแต่เรื่องใบ
ว่าไงนาย
แต่แบบนายงงอ่ะแต่มันไม่ได้ทำโดนจริงๆใช่ไหมอ่ะ
เรื่องนี้ อืมเอาจริงอ่ะ
แบบพี่รู้ไหมนายเจอไดมอนด์นายก็เคยเจอไดมอนด์เฮดนะแต่ ทำไมมันไม่เห็นมีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นเลยแบบเจอตั้งหลายรอบแล้วนะ
อืม พี่ว่า
หรือว่า
ไอ้เฮ้ย พูดลำบากว่ะเรื่องกรณีเนี้ย
น่าแต่พี่ไม่เป็นไรหรอกช่างมันก็ได้พี่ ปล่อยไปพี่ไม่เป็นไร
โอเคปะเนี่ยไหน เฮ้ย
อืม ก็นั่นแหละ จะไม่อะไรหรอกก็ตัดสินไปแล้วนี่ พูดอะไรไปก็น่าจะเหมือนเดิมอะ แต่ถ้ามีกรณีแบบนี้อีกก็น่าจะต้องมานั่งปวดหัวอย่างนี้อีกนะแอดมินนุบอกก่อนนะ วิธีวิธีการแก้อะ สองแง่สองง่ามแบบเนี้ยมันก็ต้องมีเหตุผลอย่างนี้อีกนะ
ใช่ มันปวดหัวแน่นอนพี่ถ้าแบบมีอย่างนี้อีกอะ
ก็ไม่ต้องหาแล้วตัวหลุดอะถ้าหาไปก็เดี๋ยวหาว่าไอ้นี่อีกสไนป์อีก งั้นขอให้มันไปล่ำลาคนในแก๊งก่อนได้ไหมแอดมิน ก่อนรีเนี่ย
ได้ครับ
อ่ะให้เธอเรียกว่าเราลงแก๊งนะ ทำอะไรไม่ได้ละ ขอบคุณมากแล้วกันแต่อย่าลืมนะว่า
กรณีที่น้องมันโดนมันเกี่ยวกับของที่น้องมันมีมากมั้งคอมมอนเซนส์อะ
ถ้าตัดสินผิด ต้องมีคนรับโทษนะ หนักด้วยผมไม่ยอมนะ
ก็สุดท้ายแล้วถ้าถ้าถ้าน้องมันมีหลักฐานมาแย้งอ่ะสุดท้ายเราก็พร้อมที่จะรับฟังเสมอครับ
ถือว่ารับทราบตรงกันนะ ถ้าถ้ามันโดนไปแล้วไง นี่มันโดนไปแล้วนี่ไงแต่ถ้ามีหลักฐานย้อนหลังมาหรืออะไรก็แล้วแต่อะ ที่มันตัวชี้วัดว่ามันไม่ผิดอ่ะ
ก็ถ้า
ใช่เพราะ
พี่เทอร์ครับพี่เทอร์
มีหลักฐานเพิ่มเติมก็ให้เขาส่งมาได้ครับพี่ตี
ว่าไง
ตัวนี้ เพื่อแจ้งมาใส่ได้นะครับในคลิปแบบไม่ใช่ฟอเรนไปให้คลิปแบบคลิปให้ไปเลย
เพราะน้องมีเวลาตั้งตั้งห้าถึงห้าถึงหกเดือนอ่ะกว่าจะรีตัวถ้าเขากลับมาอีกรอบ
ได้
มีรถในนะพี่
คงอยากกลับมา
นี่เข้าปะเฮ้ย
ต้องมี
ผิดอันปะเนี่ย
ยังไม่เข้าครับยังไม่เข้าไม่ไม่อันนี้อันนี้รถในอันนี้รถรถที่ไหนครับ
หมดอะไรตายอยาก
มอไซค์อ่ะอ่ะ
ของเนี่ยไหนจะโดนรีทุกอย่าง
เดี๋ยวรถนั้นอย่างไหนเอาให้พี่เทอร์ฝากเอาไปให้ญาติไหนได้ไหมพี่ที่นามสกุลเดียวกันอะไร
ให้ ให้ใคร
เดี๋ยวไหนลุงชลิปน่าจะรู้อยู่เขาเดี๋ยวรอมันมาก็ได้
ได้
มันโดนใบแรก
เฮ้ยโอเคปะน้อง
ชีวิตอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
โอเคไหมเนี่ย
ของก็ไม่เหลืออีก แล้วของมันน้อยๆที่ไหนก็ดูของมันดิ
โอ้เออมันก็ต้องไม่โอเคอยู่แล้วแหละเฮ้ยเอ้ยคุย
ขอบคุณมากขอบคุณมากอืม อืม
เป็นกูกูก็ เหมือนกันอะ นายไม่ได้มาไหน
ไปไหนมา กลับบ้านเลยไอ้เธอเรียกคนรวมบ้านเลย
กลับบ้าน ได้ ผมแค่ไม่ผมแค่ไม่เข้าใจพี่ว่าถ้าสมมติคนมันไม่ได้ผิดจริงๆอะมันต้องยอมรับโดนเหรอพี่ ผมแค่ไม่เข้าใจตรงเนี้ย
ก็ ก็เรามีแค่ปากเปล่า
เออ
เรามีแค่ปากเปล่าอย่างเดียวเลยเว้ยแค่นั้นเอง สิ่งที่เขาต้องการก็คือหลักฐานเขามองที่หลักฐานเป็นส่วนใหญ่เขาไม่ได้มองถึงว่าพื้นเพหรือเหตุผลอะไรเลยมันเอาไปแก้ขัดอะไรไม่ได้เลยพี่พยายามให้เขามองตรงนี้ละแต่เขาก็ไม่ได้มอง ก็ถือว่าอืมนั่นแหละ ตัวทำเต็มที่ละ
อืม
อย่างที่บอกแฟนมันเปลี่ยนไปละ มันเปลี่ยนมันไม่อารมณ์มารวยแล้ว เพราะว่าถ้าอารมณ์มารวยไปมันก็อาจจะโดนนู่นโดนนี่โดนนั่นอะไรเงี้ย
ความมันคือความเป็นจริงอะพี่เนาะพี่เต๋อะไรเงี้ย
อืม
หลักฐานอะไรเงี้ยกับปากเปล่า
แต่กูบอกเลยว่าถ้ามีกรณีนี้อีกแล้วโดนใบอื่นกูก็ไม่ยอมอ่ะ กูไม่สนนะเป็นลูกใครก็แล้วแต่อะ แดงก็คือแดงแค่นั้นเอง แล้วถ้ากูรู้สึกอะไรเหม็นกูก็แจ้งหมดแล้วทีเนี้ย เราก็ต้องปกป้องสิทธิ์ไปดิจบ
คนน่าจะออกรีหมดแล้วพี่
แล้วก็เอาที่อยู่นี่แหละเอาที่อยู่นี่แหละ
เงินนั้นมันสามารถให้กันได้ไหมอะพี่เถอะ
อะไรนะ
ถ้าเงินอ่ะ
เงินพี่เต๋มันสามารถให้ได้ปะ
ไหนอย่าเลย
ไม่ได้เหรอพี่
เก็บไว้น้องกูไม่รู้ว่า ยังไงแต่กูมองว่าถ้ามึงได้กลับมาณตอนนั้นน่าจะ น่าจะ ไม่โดนรีคิดว่านะเพราะว่าตอนนี้กฎมันยังไม่ชัดเจนมันก็คงตอบว่าโดนรีตัวอยู่แล้วล่ะ
ไอ้นายให้อะไรกูมาเต็มเลยวะเนี่ยไอ้เหี้ย ตั๋วอะไรเนี่ยโอ้โห ไอ้เหี้ย ชิบหายเอ้ย
เอ้ยมีอะไรจะพูดกับน้องมันบอกลาน้องมันเลย โดนใบแดงแล้วทำอะไรไม่ได้แล้วกูช่วยเต็มที่แล้ว
อื่นไม่มีแล้วเหรอพี่
หืม
พูดพูดไปเยอะแยะไม่ช่วยอะไรเลยเหรอ
ไม่ช่วยเลย มึงจำไว้ ที่กูไม่รู้จะพูดยังไงให้มึงสบายใจได้นะแต่มึงจำไว้อย่างหนึ่งว่า มันมีที่สำหรับมึงเสมอที่เนี่ยไอ้ไม่ว่าจะห้าหกเดือนกี่ปีเป็นปีแล้วแต่ถ้ามึงกลับมามันจะมีที่สำหรับมึงเสมอเว้ย แค่นั้นเอง มึงไม่ได้ทำอะไรผิดมึงไม่ได้มึงไม่ได้ลาพวกกูไปถาวร มีใครอยากจะพูดอะไรกับน้องมันพูดได้เลยนะแต่น้องมันนี่ แต่มึงไปโฟกัสกับไอ้นี่หรอมึงไปเรียนด้วยนี่มึงติดเรียนด้วยนี่
ใช่ใช่ให้น้อง
เอาเวลานี้ก็ถือว่าโอเคเหมือนกัน
สรุป เขาเขาเขาไอ้นี่เลยเหรอพี่ตี
เออ
กูเชื่อว่ามึงไม่ได้สไนด์ไหน กูเชื่อ
ทำอะไรไม่ได้กูทำเต็มที่แล้วเขาไม่มองเลยเขาต้องการหลักฐานอย่างเดียวถ้าในอนาคตมันมันไปเจอชิ้นส่วนหรือว่าเหี้ยอะไรหลักฐานกูจะรีบแจ้งเลยเว้ยเพื่อให้มึงกลับมาได้ไวที่สุดแค่นั้นเอง แล้วกูจะให้พวกที่แม่งกล่าวหามึงรับผิดชอบแค่นั้นเอง ถ้ามันมีนะ
อันนี้มันมีปลดไหมครับพี่ตี
ห้าหกเดือนเขาบอก ต่ำ
ก็ต้องเป็นหมอด้วยนี่
ไม่เป็นไรตั้งใจเรียนเนี่ย
โดนรีตัวปะ
โดนครับ
โดนโดน
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรเว้ย
ไม่ไม่นะตอนเนี้ยนะตอนเนี้ยกฎมันยังไม่ออกมาเป็นทางการต้องโดนก่อนเขาก็พูดว่าโดนเพราะว่าใช้กฎณปัจจุบัน เพราะอีกห้าหกเดือนมันอาจจะเปลี่ยนแปลงอาจจะไม่โดนก็ได้
หลังรียังเข้าได้ได้อยู่ปะไหนอะ
แต่กูบอกก่อนนะให้ไอ้ไนท์เป็น เป็นหลักเป็นสิ่งสำคัญให้ทำให้เราตระหนักเรื่องไอ้นี่เลยนะ overlay เลยนะ ในการมี story เริ่มจากวันพรุ่งนี้เลยนะ
โอ้แล้วกูขี้เกียจเปิดด้วยไอ้เหี้ย
พวกมึงแล้วนะถ้ามึงไม่อยากลงเอยแบบไอ้ไนท์อ่ะช่วยแล้วก็ช่วยเต็มที่แล้วนะ
กูอย่างขี้เกียจอะ overlay อะ
มึงต้อง overlay ไม่ว่ามึงจะเหี้ยอะไรมันจะยากลำบากในการ overlay แค่ไหนก็ตามมึงต้อง overlay
เหมือนเขาได้ยินกูอะพี่ตี๋
ไม่งั้นมึงบินแน่นอน
ไม่เป็นไรเดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวกลับมา
ไม่เป็นไรไม่ต้องร้องไอ้เหี้ย
เดี๋ยวกลับมา
อย่างที่บอกกูเชื่อมึงว่ามึงไม่ได้สไน
กูเข้าใจกูเข้าใจอารมณ์เลยนะเว้ยของตั้ง
ใช่ผมเข้าใจความรู้สึกทุกอย่างอะ
แบบน้องมันก็ทำมาเยอะดูของมันดี
ใช่
ไอ้เหี้ยแล้วแบบโดนทีโดนใบแดงเลยอะ ใบที่โดนโดนใบแดงสัตว์
แต่ผมมองว่ามัน
ไอ้ไนท์มึงเอาเวลานี้ไป cap ไป cap ของในตู้ไว้ด้วยนะเผื่อแบบ โดนรีตัวแล้วแบบของมันในนี่ไม่โดนรีตัวแล้วแบบขอของคืนเผื่อของหายอะไรนู่นนี่นั่น
มันเปิดกระเป๋าไม่ได้หรอครับ
ไม่หลังรีหลังรีเข้าได้ปะล่ะ
ไม่ได้แล้วกูขอว่าแค่นี้นะปกติมันต้องบินมันแล้ว
เออ
เออไม่เป็นไรน้องชายไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวไปกินไหที่เรากับพวกพี่เหมือนเดิม
เออเดี๋ยวไป meeting เนี่ย
เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวพอนายจบเป็นหมอใช่ป่ะเดี๋ยวตีก็ไปให้นายรักษาไงชนะสูตรอะไรเงี้ย
เจอ เออใช่
ไปของของทำใหม่ได้ไม่เป็นไรครับนายเดี๋ยวก็ช่วยๆกัน
ไม่ต้องห่วงที่ตรงนี้ว่างสำหรับมึงเสมอเว้ย
ใช่ครับ
ไม่มีไม่มีที่เต็มแน่นอน
นะครับแต่แบบแต่บอกว่าแบบไม่ได้ทำจริง
เออ
เชื่อครับ
เข้าใจ
เชื่อทุกคนเชื่อเชื่อแน่นอนครับ
เชื่อไว้น้อง
เออเดี๋ยวเท่ากับ
เชื่อแล้วเองไม่ทำ
อย่างที่บอก เออ
ไม่แล้วผมมาเล่นเกมผมต้องมาลำบากอัดอะไรด้วยเนี่ย
ถ้ามี
ต้อง
ถ้ามีหลัก
ต้องทำแล้วล่ะ
ถ้ามีหลักฐานอะไรอย่างที่พี่บอกว่าถ้ามันมีหลักฐานที่อะไรที่มันพอจะช่วยมึงได้แม้สักนิดนึงอ่ะกูจะพร้อมที่จะไปแย้งเขาเพื่อให้มึงได้กลับมาก่อนเวลาอยู่แล้ว ถ้ามันมีนะ
เจอกัน
กูพยายามที่สุดอ่ะ
สู้ๆสู้ๆกลับมาไปเรียนก่อนก็ได้ตั้งใจเรียนก่อน
ตั้งใจเรียน
ใช่นายติดเรียนพอดี เดี๋ยวก็
อืม
เนี่ยถือว่าการแปลงการพักไปในตัวก็ได้
ใช่แต่พักแบบของหายนะ
อืม เฮ้ยไม่หาย
จะเน้น
หายไม่หาย
เขายังไม่ได้เอากฎพี่
ภาคหน้าเราไม่รู้หรอกภายภาคหน้าไม่รู้
อืม
เย็นเย็น
ห้าหกเดือน
รอดู
เขาไม่ได้รีตัวใช่ไหมครับ
เออ
ไม่ต้องต้องดู
ต้องดู
หลายๆอย่าง
ต้องรอดู
อืมกดติดตามตอนต่อไปอะ
แต่ขอให้นายไม่
เอ้ยบาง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 ใจเย็น
มันอยู่ในนี่อยู่แล้ว มันอยู่ในเกณฑ์ที่แบบไม่ได้มีอะไรเสียหาย
อีกหนึ่งนาทีพี่จะถ่ายรูปกับนายไหม
มาก
เออมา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 
ทันปะทันปะทันไหม
ไหน
ทันไหมทันไหม
ทัน
ทันทัน
ทัน
ทันยืนหน้ายืนหน้า
ทันออกบ้าน ออกบ้านออกบ้าน
ยืนหน้า
อายุหน้าเลย
ห้าสิบวิห้าสิบวิ
ยืนเลยยืนเลยไหนยืนเลยไม่ต้องนั่ง
ยืนเลย
หมอตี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 
พี่พี่ชาลีพี่เมื่อกี้เอแซมมาดักหน้าคุกอะรอกระทืบอะ
รถประมูลนะเออรถมึงก็ฝากใครไว้ก็แล้ว
อยู่ที่ผมอยู่ที่ผม
แล้ว
ต่อมามาเอามาเอามาเดี๋ยวซื้อ
ก็แฟชั่นแฟชั่นอะไรก็ฝากไว้
เออก็เคยคุยกันไว้
ฝากไปแล้วมั้งใช่ปะของ
ๆ ใช่ครับ
ของบางอย่างที่เป็นของที่ของซื้อร่วมกัน
อยู่ที่ผมไม่อยู่ที่ผม ของน้องอยู่ที่ผม